สวัสดีคนที่เกิดในวันพุธนะคะ หากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนี่น่าจะเป็นสัญญาณที่อยากจะบอกคุณ ให้คุณรับรู้ว่านี่คือดวงชะตาของคุณในช่วง สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ คนที่เกิดในวันพุธต้องบอกว่า ในช่วงครึ่งเดือนหลังมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ เป็นช่วงที่ชีวิตของคุณกำลังจะหมุนเวียนเปลี่ยนไปสู่จุดที่ดีขึ้นค่ะ Congratulations หรือขอแสดงความยินดีด้วยเลยนะ ชาววันพุธเนาะ ดูเหมือนว่าชีวิตของคุณจะหมุนเวียนเปลี่ยนไปสู่จุดที่ดีขึ้นแล้วนะ ดูชีวิตมีช้อยมีทางเลือก มีโอกาสดีๆ หรืออะไรที่คุณคิด อะไรที่คุณตั้งใจที่จะทำหรืออะไรที่คุณตัดสินใจ ดูเหมือนกับมันจะส่งผลดีให้กับคุณในอนาคตแล้ว นะคะ หากเป็นในเรื่องของการงานนะ เป็นไปได้เหลือเกินว่าหากคุณหางงหางานอยู่คุณได้งานแน่นอนนะคะ ดูเหมือนช่วงเวลานี้ถ้าเกิดว่าคุณทำธุรกิจเนาะ หรือทำงานประจำอยู่ก็แล้วแต่ มันเหมือนคุณจะได้ทำงานที่ถูกอกถูกใจ งานที่ใช่สำหรับคุณงานที่สมพงษ์กับดวงของคุณนะ ทำมันเหมือนกับว่าถูกที่ถูกทางอ่ะพูดง่ายๆนะ การงานธุรกิจของคุณจะถูกที่ถูกทางนะ ส่งผลให้การเงินของคุณก็ดีตามไปด้วยนะ เอ่อ การเงินของคุณก็จะดีตามไปด้วยหมุนเวียนเปลี่ยนไปสู่จุดที่ดีขึ้น ดูมีช้อยมีทางเลือก ถ้าคุณหางานอยู่คุณจะมีโอกาสได้งานมากกว่าหนึ่งงาน หรือเป็นไปได้ว่ามีช้อยมีทางเลือกเนาะ เออ แล้วก็ในเรื่องของการเรียนก็ต้องบอกว่าการเรียนของคุณดูเหมือนจะลงล็อกลงตัวมากขึ้นนะ มีโอกาสที่จะเรียนจบสอบผ่านสอบได้แน่นอนนะ จากความรู้ความสามารถของคุณ ดูกัลยาณมิตรดีด้วยนะ ส่งเสริมสนับสนุนช่วยเหลือทำให้คุณประสบความสำเร็จทั้งเรื่องของการงาน เรื่องของธุรกิจ แล้วก็เรื่องของการเรียนด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะ เรื่องของความรักนะ ต้องบอกว่าถ้าเกิดโสดอยู่ น่าจะมีช้อยนะ น่าจะมีคนมาให้เลือกนะคะ เช่นเดียวกันถ้าเกิดคุณสถานะไม่ชัดเจน เนื่องจากว่าเสน่ห์ของคุณจะมาในช่วงเวลานี้ มันเหมือนกับจะมีคนเข้ามาเพิ่มเติมนะ ทำให้คุณได้เลือกได้ตัดสินใจนะ ยิ่งถ้าเกิดงอนงอนกันอยู่ก็เช่นเดียวกัน ถ้าเป็นแฟนกันอยู่แต่งอนงอนกันอยู่ ก็ต้องบอกว่าช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงทดสอบจิตใจ อาจจะมีช้อยมีทางเลือกเข้ามา อยู่ๆก็มีคนมาแอบชอบ อยู่ๆก็มีคนมาสารภาพรักนะ ทำให้คุณอาจจะต้องคิดเยอะคิดหนักคิดมากหน่อยช่วงเวลานี้ ต้องบอกว่าในช่วงเวลา สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะ คนที่เกิดในวันพุธนะ ครึ่งเดือนหลังมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต้องบอกเลยเป็นช่วงเวลาที่ชีวิตของคุณจะมีช้อยมีทางเลือกในชีวิตนะ ทั้งเรื่องของการงานก็มีทางเลือก ทั้งเรื่องของธุรกิจก็มีทางเลือก ทั้งเรื่องของการเงินก็มีทางเลือก ทั้งเรื่องของการเรียนก็มีทางเลือก และเรื่องของความรักก็ต้องบอกเลยว่ามีทางเลือก ดูเหมือนกับว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้เลือกได้ตัดสินใจ มีสิทธิ์เลือก มีสิทธิ์ตัดสินใจในเรื่องของการใช้ชีวิตของตัวเองนะ มีช้อยมีทางเลือกนะคะ เอ่อ มีอะไรที่คุณสามารถเลือกได้ตัดสินใจได้ด้วยตัวเองนั่นเอง เออ ใครและความนายอย่าลืมนาย แล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ